ครับ เราพาท่านมาดูสวนสวนแม่วันเพ็ญนะครับสามไร่ซึ่งผู้หญิงคนเดียวทำ สวยงามมากครับท่านผู้ชมอายุเพียงแค่หนึ่งปีครับ ทุกอย่างมันก็จะ เติบโตอย่างสวยงามเป็นอุโมงค์ต้นไม้หนึ่งปีครับ ท่านดูนะครับนี่คือ มันครับ อย่างที่หลวงพ่อบอกว่าสูงกลางเตี้ยเรี่ยดินไม้หัวจำได้ไหมลูก ไม้ห้าระดับ ครับ ปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างครับนี่คือวิธีการที่ทำให้ถูกทำไมต้องมีอ้อยตรงโน้นบ้างมีมะละกอมีมะม่วงมี ลูกหม่อนมีทุกอย่างที่กินได้ครับ ครับเห็นไหมหม่อนเบอร์รี่ นี่อะไรรู้ไหมครับจำได้ไหม
มะนาวหาวมะนาวโห
ใช่ครับ มีทุกอย่างมีสะเดามี ที่กินได้ครับมีไม้สักไม้ยางนา เออไม้ตะเคียนทองไม้หอม
จุดเด่นของที่นี่คืออะไรครับอาจารย์
จุดเด่นที่นี่ก็คือการปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างตามแนวทางพระราชดำริครับ
อืม
คือให้ปลูกแบบสูงกลางเตี้ยเรี่ยดินไม้หัว นะครับโดยมีโดยมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับ แล้วที่สำคัญคือน้ำไม่มีแห้งครับเฮีย
ของเขายาวไปตลอดทางเลยใช่ไหมพระอาจารย์
ยาวเป็นแนวยาวครับ
ก็คือเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม ใช่ไหมฮะเป็นแนวอย่างนี้ตลอดไปเลย
อย่างนี้เลย ใช่ครับ เดี๋ยวเพียงแต่เราเดินอ้อม
งั้นเราก็ไม่ต้องเราเราจะเดินอ้อมเหรอเพราะว่ามองภาพก็มองเห็นแล้ว
ครับนี่ ไม่ไม่ไกลครับโอเค
คือคือมองถ้ามันเป็นเหมือนกันเราก็ไม่ต้องใช้เวลากับมันเยอะ
ซึ่ง ครับ อือฮึ
เราก็ไปดูแปลงที่เราจะต้องใช้เวลาดีกว่า
โอเค
แปลงไหนที่เราจะต้องใช้เวลากับมันถูกไหมถ้า
ใช่ครับนี่คือผมให้เห็นว่าถ้าหากเราทำแบบนี้เนี่ย
เออ
เพราะมันเป็นแค่
อืมมันเหมือน
ครับ
มันมันเป็นร่องมันเป็นอะไรมันเป็น
อุโมงค์ต้นไม้
อุโมงค์กล้วยแต่ว่าอุโมงค์กล้วยเขาเหมือนกับ
ครับ อืม
จะไม่คุมสักเท่าไหร่
ยังไม่คุมยังไม่คุมเพราะว่าแค่ปีเดียวครับ
นะ อืม
คือคือที่สำคัญ make sure ว่าพี่น้องชาววิลล่าฟอเรสต์เข้าใจว่าปลูกเป็นกอนะครับลูกนะครับ ปลูกเป็นกอโดยมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะ เราจะได้เข้าใจว่าโอเคเวลาต่อไปเราก็จะง่ายเข้า ครับส้มโอครับ
เหรอ
ส้มโอ มี ไม้แดงเห็นไหมครับ ยางนามะฮอกกานีมีฝรั่ง
โอ้มีหนามด้วย
ครับ
มีหนามด้วยนะ
ใช่ครับ
นะ
ต้นมะนาวมีหนาม
มะนาวก็ส้มโอก็มีครับ
โอ้
โอกับมะนาวเหมือนกับไอ้นั่นเลมอน
ตัวนี้น่าจะส้มโอครับ
อืม
มะนาวเลมอนว่าเนี้ย อันนี้ก็มีน้ำอันนี้เขาเป็นกล้วยหอมไม่ใช่กล้วยน้ำว้า
โอเคนะครับ มีทุกกล้วยเลยครับมีกล้วยหอมกล้วยต่างประเทศของเขา
อันนี้อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
ครับ
ต้น อันเนี้ยอ๋อฝรั่ง ไม่ใช่ต้น
ไม้แดงครับไม้แดงครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ เชิญครับ
เออเหมือนฝรั่ง
ครับคือ
เรียนก็ต้องไปต่อ
เราต้องไปอีกหลายที่
ท่านผู้ชมนี่คือความอลังการของการปลูก โคกหนองนาธนาคารน้ำครับ ของคุณแม่วันเพ็ญ นะครับซึ่งสวยงามมาก เพราะใช้เวลาแค่ปีเดียว นะครับท่านจะเห็นว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับของโคกหนองนา นะครับ นี่ฮะซึ่งเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าถ้าทำแบบนี้มันก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะมาก็ติดต่อนะครับเบอร์โทรศัพท์จาก อยู่ข้างล่าง YouTube ของเราครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณ คุณแม่วันเพ็ญแม่ไม่อยู่นะครับได้ขออนุญาตแวะมาเยี่ยมชมครับสวยงามมากครับ มาเยี่ยมมาชมได้เลย มาให้เห็นกับตาว่า สุภาพสตรีคนเดียวทำได้ยังไงครับขออนุโมทนาครับ
ข้อดีของชาวบ้านก็คือว่า